สวัสดีครับ FC ที่เคารพรักทุกท่านครับผมบ่าวลีครับจากช่องบ่าวลีทีวีนะครับ วันนี้จะนำเสนออีกสูตรครับวันนี้วันที่12นะครับ12พฤษภาคม2568ครับ จากสูตรวิ่งล่างนะครับตอนนี้กลับมาขึ้นบนนะครับมาดูนะครับขึ้นบน รองวดแล้วผมพักไว้นะครับปรากฏว่า ขึ้นบนแล้ว ก็มาขึ้นบนอีกนะครับเพราะฉะนั้นตามได้นะครับมาดูครับ จาก1ธันวานะครับ097863นะครับแล้วก็บวกกับนะครับ ตัวท้ายนะครับ3ตัวท้ายครั้งที่2นะครั้งที่2นะครับ มาดูนะครับ มาดูครับตัวท้ายครั้งที่2ครับนี่ครับเห็นไหมครับ นะครับ หลักร้อยนะครับก็คือ2ในนี้หลักร้อยก็คือ8นะครับแล้วก็มาบวก หลัก10นะครับของ3ตัวท้ายครั้งหมุนครั้งที่2นะครับ ครับเห็นไหมครับ8บวก3ก็เป็น1ได้1กับ2นะครับเห็นไหมครับ ได้1กับ2นะครับหลักร้อยนะหลักร้อยบนคือ8บวกกับหลัก10 3ตัวท้ายครั้งที่2นะครับเป็น11นะครับ ได้1นับไม่แต้มเป็น2นะครับ ออก51นะครับ51ล่างนะครับ หมด2มกราคม730209นะครับ หลักร้อยคือ2นะครับ หลัก10 2ตัวท้ายครั้งที่2ก็คือ9 9กับ2เป็น11ก็1กับ2อีกนะครับ2ออก23ครับ17มกราคม807779นะครับ3ตัวท้ายครั้งที่2 477นะครับ หลักร้อยก็7 7บวกเป็น14นะได้4กับ5ออก51ครับ มาดู1กุมภา 558 700หลักร้อยนะครับ3ตัวท้ายครั้งที่2ก็คือ8คือออก85 8บวก7เป็น15ได้5กับ6นะครับ ออก50ครับ16กุมภา847 377นะครับ หลัก10ของ3ตัวท้ายครั้งที่2ก็คือ0นะครับออก001 3บวก0ได้3ได้3กับ4ออก54ครับ1มีนาคม757 563สามตัวท้ายครั้งที่2ก็คือ309หลักร้อย5บวก0ได้5ได้5กับ6ออก36ครับ1เมษา68 669 687นะครับ3ตัวท้ายครั้งที่2คือ666นะครับ หลักร้อย6บวกกับหลัก10ของ3ตัวท้ายครั้งที่2ก็คือ6 6บวก6เป็น12ได้2กับ3นะครับ งวดนี้แหละครับขึ้นบนเลยครับ นะครับ ได้2กับ3มา227ครับเห็นไหม กลับขึ้นบนนะครับ จากล่างขึ้นบน นะครับที่ผมอัดล่างไปนะครับมี92แล้วก็72เห็นไหมครับที่ผมทำไว้ ปรากฏ อัดล่างขึ้นบนนะครับ ทีนี้มาดู งวดต่อไปนะครับ งวดที่ถัดมาก็คือ ที่ออกนะครับ266งวดที่ผ่านมาก็คือ16เมษายนนะครับ266 สามตัวท้ายครั้งที่2ก็คือ760นะครับ6บวก2ก็ได้ 6 บวก 2นะครับก็จะได้เอาเขียนตรงนี้กันนะครับผมเขียนไว้หมดแล้ว ขยับมาตรงนี้นะได้8กับ9นะครับ งวดที่ผ่านมาก็ออกนะครับ3 8 8ก็ขึ้นบนอยู่นะครับเห็นไหมขึ้นบน ขึ้นบนงวดที่ผ่านมานะครับ ขึ้นบนนะครับ ทีนี้งวดต่อไป นะครับ หางวดต่อไปงวดนี้ออกอะไรนะครับมาดูนะครับ213388นะครับ213388ล่างก็06นะครับ เลขท้ายครั้งที่สองนะครับ ก็คือ6 6 2เอาหลักร้อยนะครับ คือ3กับหลัก10คือ6บวกกัน ก็จะได้9กับ0นะครับ งวดต่อไปได้9กับ0นะครับ9กับ0ตัวไหนจะมานะครับ ให้พิจารณาดูนะครับน่าจะขึ้นบนนะครับ จากสูตรล่างขึ้นบนมา2งวดแล้วนะครับงวดนี้ก็น่าจะ เดินบนต่อนะครับเดินบนต่อ นะครับให้เพื่อนๆพิจารณาดูนะครับถ้าชอบกดไลค์กดแชร์นะครับกดตามให้ด้วยครับผม ไว้เจอกันคลิปหน้าครับเดี๋ยวจะสรุปเลขอีกทีครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ